ข่าวนี้นะคะทำเอาโลกโซเชียลนะคะ ถึงกับลุกเป็นไฟกับข่าวนี้กันเลยค่ะ
ครับ
ก็ใส่มาได้สามปีนะครับ แดก แดกซุ้มใจแตกมาสามสี่ซุ้มแล้วครับก็ตอนนี้ เออแล้วก็ชอบจี้จุดได้พูดแต่อย่างเงี้ยนะเชื่อจริงๆเลย
นี่นะครับโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไม่มีการยอม
ก็เล่นกับเขาด้วยนะเออโอ๊ย
ไม่มีการยอมนะฮะอันนี้เออเออเสียนะครับ ใครรับดิ้งได้นะมาดิ้งได้เลยนะครับสำหรับสองท่านนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเรารายการบันเทิง
บันเทิง
บันเทิง
หน้า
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 ซู
ซุ้
ซุ้ม
ม
มอยู่กับพวกผมนะฮะสวัสดีครับ ไก่ชนเรียกทรัพย์ครับ
สวัสดีค่ะ ผู้สาวบ้าไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ อัปสราไก่ชนค่ะ
สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มีข่าวเกิดขึ้นนะคะ เป็นข่าวดราม่ามากมายในวงการไก่ชนเราเลยนะคะทางเราสามคนนะคะ
ครับ
ก็รวบรวมมาบอกพี่ๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวข่าวแรกนะคะ ไปที่ทางพี่อัปสราไก่ชนก่อนเลยนะคะ
ไปกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ ข่าวนี้นะคะทำเอาโลกโซเชียลนะคะ ถึงกับลุกเป็นไฟกับข่าวนี้กันเลยค่ะ
อืม
ครับ
เสียหลายน้องลิชานะคะ หลังคว้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม นะคะก็
อืม
กินยำปลากระป๋องนะคะ ก็
<laughs>
ก็ยังติดดินอยู่นะใช้
ใช้ อ่าใช้ชีวิตแบบปก่
อ่าใช
ติถึงว่าจะคว้าแบบเป็นร้อยเอ็มกลับมานะครับ
ใช่
ก็ยังแบบใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะ
ใช่แล้วเสื้อนะ ชุดเป็นชุดประจำตำแหน่งเขาเลยใช่
ตัวเก่งเลยนะตัวนี้นะเขาบอกเขาซื้อจากอ่าอะไรนะ
ลงเกลือลงเกลือ
โรงเกลือเดี๋ยวมีคลิปสัมภาษณ์เดี๋ยวให้คลิปสัมภาษณ์ให้ดู
ขาดแล้วขาดอีกแล้วก็รองเท้าก็ปิ้นแล้วปิ้นอีกนะ
จริง แต่มีพี่พี่อะไรเขาซื้อให้เนี่ยแหละสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละ
เออมันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางใจ
อ่าชุดตัวเก่งเขานะครับ
เออ ใช่
พี่เบิร์ดนะคะ พี่เบิร์ดเข้ามาแซวนะคะว่า
ครับ
ได้เยอะกินหูฉลามได้แล้วครับ ห้าห้าห้า
<laughs> ก็เป็นเซลเซลกันเออ
ก็จริงเออ ก็จริง
ถึงได้ร้อยเอ็มนะ แต่ว่าเขาก็ยังแบบปกติเหมือนเดิมนะค่รับ
ใช
และไปดูนะฮะที่รีวิวเสื้อเลย เรามีคลิปรีวิวนะของอ่าเสียอะไรนะ เสียหลาย เสียหลายน้องลิชา เขารีวิวเสื้อไว้ลองไปดูคลิปกันได้ครับ
คนเนี้ย รีวิวชุดเก่งนะครับอ๋อครับรีวิวนะครับ ชุดเก่งนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่ <laughs> รักที่สุดในโลกนะครับ เป็นชุดชุดนี้นะครับ เป็นพี่ก้าวนะครับซื้อมาให้นะครับ จากโรงเกลือนะครับ ก็ใส่มาได้สามปีนะครับ แดก <laughs> แดกซุ้มใจแตกมาสามสี่ซุ้มแล้วครับ แล้วก็น่าจะแดกมาประมาณสิบกว่าครับส่วนเงินเข้าซุ้มมายี่สิบก็ตอนนี้ <laughs> เออแล้วก็ชอบจี้จุดที่พูดแต่อย่างเงี้ยนะเชื่อจริงๆเลย
มาต่อที่วิธีจับงูแบบอันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะล้ำสมัยนะฮะของทางของทีมงานบกแจ็คนะครับ ก็ดู YouTube ไปนะฮะแล้วก็จับงูไปนะ งูเห่าเข้าบ้าน
อ่า
ก็เลยเปิด YouTube เพราะว่าจับไม่เป็น ก็เลยเอาเปิด
ดูไปด้วย
YouTube ดูเออดูด้วยแล้วก็จับด้วยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็ไม่รู้ว่างูจะฉกก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตาจะมองแต่ YouTube หรือเปล่านะครับ อันนี้นะเพื่อความปลอดภัยนะ ก็เรียกเป็นมูลนิธิหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเจ้าหน้าที่นะครับที่เชี่ยวชาญมาจับดีกว่านะครับ
เจ้าหน้าที่ อืมมาจับไปดีกว่านะคะ
นี่ผัดเผ็ดได้เลยนะ
เพราะว่าพี่
อ้าวเผื่อได้เมนูใหม่
ผัดเผ็ดได้เลย
เออพี่บกแจ็คบอกว่าอะไรนะพนักงานยิ่งน้อยอยู่นะเออ
นะ เออ ก็ไม่มีใครจับเป็นเนาะก็เปิด YouTube นะก็เออล้ำดีเลิศนะครับ
เอาไม่แน่ถ้าจับได้ก็อาจจะได้เมนูใหม่
เมนูใหม่
ใช่
เออ
อ่ามานะครับอะไรก็เป็นห่วงนะฮะฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะอย่าไปทำตามกันนะคะอย่างนี้
เอออันตราย
ใช่ค่ะอันตราย
เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วง
มาต่อที่ข่าวต่อไปเลยนะฮะอันนี้เนี่ยก็ทางโซเชียลของกัมพูชา
ใช่
มีบาร์โฮสกัมพูชานะครับไทยก็ไม่น้อยหน้า
ทางเรา ใช่ก็มีเหมือนกัน
ใช่
มาเลยนี่นะฮะพี่หมูแฮมของเรานั่นเองครับ
มัก
หมูแฮม
นี่
แห้ง
อะไรนะ
นี่หมูแฮมมัก
มักแห้งมัก
มัก
แห้ง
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 เป็นบาร์โฮสนะฮะอันนี้ไม่รับเป็น drink นะครับอันนี้รับเป็นแถวเด้อ
<laughs>
เออเสียวเสียว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
บท
โบ๊ะ
โอ้ยโอ้ย
บทนี่นะอ่า
<laughs>
โอ้ยโอ้ยอ่ะบี้เข้าไปบี้เข้าไป
นี่นะฮะ ไม่มีใครยอมใครนะฮะแล้วนี่อีกหนึ่งท่านนะครับของ อ่าอะไรนะจานเฮาดงนี่นะครับโบโบโบไม่มีการยอม
อาจารย์ห่อดง ก็เล่นกับเขาด้วยนะ
อ่ะ
ไม่มีการยอมนะ
เออโอ๊ย
อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะอันนี้เออเออ เสียวนะครับใครรับดิ้งได้นะมาดิ้งได้เลยนะครับสำหรับสองท่านนี้นะ นี่โบนะฮะ
อืม เอวดีซะด้วย
ใช่อ่าถ้าเป็นพี่อัปสรานะฮะจ้างไหมฮะสองคนนี้
เอาสิ
อ้าวเสี่ยวขนาดนี้
เฮ้ย
อืม
ดูด้วยซิกพงซิกแพคนะฮะนี่
เอวล่อนขนาดนี้เนาะอืม
เอวร่อนขนาดนี้
เออได้กี่ดิ้ง
บทจะไปเหลือหรอ
ให้กี่ดิ้งอย่างนี้
ให้กี่ดิ้งให้กี่ดิ้งอันนี้
เอาไปสิบดิ้งเลยเนี่ย
เฮ้
เอ๊ดิ้งละสิบบาท
ย ต้องเรียกเจ๊อัปสรานะคะ
เจอัสลานะฮะบอกเลยว่าไม่น้อยหน้ากัมพูชาอย่างแน่นอนครับถึงตอนนี้สถานการณ์จะตึงเครียดก็เถอะนะ
ต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ
ครับ
อาจารย์เฮาดงค่ะได้บอกนะคะว่าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะมากๆค่ะแต่พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะก็ยังไม่ให้เหรียญเลยนะคะรอนานแล้วนะคะ
ครับ วอนนะฮะพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะฮะเห็นใจอาจารย์เห่าดงของเราด้วยนะครับออกมาเต้นยั่วขนาดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วอนนะครับฝากติดต่อทีมงานนะฮะที่ติดต่อพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กได้ด้วยนะฮะวอน
วอน
ขอร้อง please
ได้โปรดได้โปรด
พวกเราเสี่ยวไม่ไหวแล้วครับ
เออ
ค่ะได้โปรด
พี่บิวกันโชคทรัพย์นะคะช่วงนี้พักเรื่องไก่นะคะไปช่วยพี่น้องพี่ทหารนะคะตามแนวชายแดนค่ะช่วงนี้สถานการณ์ก็ตึงเครียดนะคะ
ครับ ตึงเครียดนะครับเสี่ยบิวกันโชคทรัพย์นะฮะลงพื้นที่ไปช่วยพี่ๆทหารแถวชายแดนนะครับอันนี้ก็เป็นบุคคลอีกหนึ่งตัวอย่างที่แบบน่า
ใช่ค่ะ
ใช่
ยกย่องนะฮะสำหรับเสี่ยบิวกันโชคทรัพย์ครับและ
คนไทยไม่ทิ้งกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับและตอนนี้นะฮะเขาก็เปิดรับบริจาคช่วยเหลือนะครับใครนะ
เปิด
ใช่
ฮะที่สนใจติดต่อก็ทักหาเพจเสี่ยบิวกันโชคทรัพย์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้นะคะก็มอบไปเกินจำนวนที่บริจาคมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะในวงการไก่ชนเรานะคะพี่น้องในวงการไก่ชนเราก็ไปสนับสนุนแกได้นะคะ
ใช่ ครับคนไทยไม่ทิ้งกันเด้อ
อืมมิจจี้ที่จริงใจนะคะ
อ่า
ซื้อไก่ควรดูดีๆนะคะ ก็ในเอี่ยวของเรานะคะ ออกมาโพสต์นะคะเตือนภัยใช่
เตือนภัยนะครับเฟซปลอมตอนนี้เฟซปลอมระบาดนะครับก็ดูดีๆนะครับสำหรับการซื้อนะฮะของซื้อไก่เพราะว่าไก่เนี่ยมันก็มีมูลค่าเยอะเนาะถ้าเสียหายไป
ใช่ ไม่ใช่แค่ทางสามเอี่ยวนะคะที่มีมิจจี้นะคะเกือบทุกซุ้มดังๆเลยนะคะตอนนี้ก็ดูกันดีๆแล้วกันนะคะ
นี่นี่ไม่ทัน
ครับนี่
อ่าดูคอมเมนต์
แล้วโอนไปแล้วนี่
อ่า
นี่อันนี้ก็เสียหายก็ค่อนข้างเยอะเลยนะตัวนึงก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน
เยอะเยอะค่ะ ใช่
อันนี้นะคะคอมเมนต์ก็อะไรอ่ะคนนึงเห็นของถูกสวยก็รีบจัดเลยครับสุดท้ายโลนไปก็หาไม่เจอก็เป็นมิจจี้นะฮะมิจจี้จริงๆก็ฝากระวังเตือนภัยกันไว้ด้วยนะครับซื้อไปก็ดูกันดีๆเด้อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย ใช่ค่ะ
อืม
ก่อนจากกันไปนะคะปิดด้วยข่าวนี้เลยค่ะ
ครับ
เสียต้า ที เค ฟาร์มนะคะ อยากได้พรมใหม่นะคะ เพราะว่าอันเก่านะคะ พังแล้วนะคะ
ใช่ แล้วก็มี เอฟ ซี นะคะ มาคอมเมนต์ว่าให้บ้านไก่ชนนะคะ
อ่า
เป็นสปอนเซอร์ให้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เสียต้านะคะ
ครับ
ก็ได้แท็กไปหาพี่หมูแฮมกับไก่ชนเรียกทรัพย์นะคะ เพื่อจัดพรมให้หน่อย จัดให้หรือยังสรุป
อ่าหลังจากวันนั้นหนึ่งวันนะครับทีมงานบ้านไก่ชนนะฮะก็จัดให้กับเสียต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากผมเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมรีวิวให้น้องด้วยนะครับ
ใช
อื่
เอาแบบสวยๆ
ม
หรือว่าใส่กางเกงในตัวเดียว
ใช่ เอ้ย
อยู่อย่างเงี้ยเออ
นี่เล่นไก่เอาไว้เสียต้าเขาชอบไงไปเล่นไก่นะครับก็อันนี้เขาบอกว่าพี่หมูแฮมดีดีไก่ชนเล็กซับดีดีนะฮะอย่าลืมถ่ายคลิปรีวิวให้น้องด้วยนะครับก่อนจากกันไปนะฮะก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการครับสมุนไพรคุณม็อบครับ
อืม
ขมิ้นแดงตาเพชรศิลาค่ะ
ด็อกเตอร์เซฟค่ะ
และมหาชัยฟาร์มครับของพี่ขวัญบุกถิ่นไก่เก่งของเรานั่นเองครับ
อืม
ก็จบไปแล้วนะคะกับข่าวสารสุดฮอตที่แซ่บจนต้อง ซีดปากนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
หากมีคำไหนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับกับรายการบันเทิง
บันเทิง
บันเทิง
หน้า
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 ซุ้ม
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 สำหรับวันนี้นะฮะก็สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ
ะ